เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอย่างแรก น้องตูนเอาปลาล้างน้ำก่อนเลยค่ะลูก ปลาอันนี้เราจะไม่ถอดเกล็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาด ระวังครีบมันด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราแม่เบล
พี่ตูน น้องไบร์ท
ค่ะ วันนี้แม่เบลจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรม เด็กๆต้องช่วยแม่ทำกับข้าวนะคะ
ค่ะ
วันนี้เมนูที่แม่เบลให้เด็กๆช่วยทำก็คือ
ปลาโค
ปลาย่างเกลือค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมี ปลานิล ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เกลือค่ะ พร้อมแล้ว พวกเรามาเริ่มทำกันเลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอย่างแรก น้องตูนเอาปลาล้างน้ำก่อนเลยค่ะลูก ปลาอันนี้เราจะไม่ถอดเกล็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาด ระวังครีบมันด้วยนะลูก ล้าง หนูล้างแบบเอามือไปทางนี้ ระวังมันจะไปสวนครีบมันแล้วมันจะเจ็บมือนะลูก แล้วเดี๋ยวเราผ่าท้องปลาล้าง เอาไส้มันออก แล้วเดี๋ยวเราจะยัดสมุนไพรเข้าไป เวลาย่างมันจะหอมหอม เอาไหม อย่างนี้เดี๋ยวแม่ผ่าท้องให้หนูแล้วกันนะลูกนะ เดี๋ยวมันจะโดนมือ จึ๊กจึ๊กโอ้ ไส้ทะลัก แล้วเราก็จะเอา ไส้มันออกมา ที่จริงถ้าเรามีช้อน ถ้าเราเอาช้อนมานะ มันจะง่ายมากเลยลูก นี่นะล้างให้สะอาดเลย โอเคตูนตัดก่อนก็ได้
คือปลาตัวใหญ่
ตูนตัดภาพก่อน ไปซื้อผักที่หน้าปากทางนะ ไปได้ไหมเนี่ย
ได้
ไปเงินอยู่ในกระเป๋านะลูก
มันจะแจกไข่อะ
ไป
แกว่งแจกนะไข่อะ
บอกเขาถ่านจุดไฟนะ เดี๋ยวแม่รอแม่ทำปลารอนะลูก เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแม่ทำเองก่อนนะลูกนะ คือเราจะเอาสมุนไพรยัดในท้องของปลา อันนี้เด็กๆอย่าเพิ่งทำนะลูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหักใบตะไคร้ ใบตะไคร้อาจจะบาดมือเด็กๆได้นะลูกนะ เดี๋ยวแม่จ๋าทำ เข้าได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะลูก แล้วก็ ใบมะกรูดด้วยนะคะยัดไปเวลามันย่างสุกมันจะได้กลิ่นหอมกลิ่นสมุนไพรนะ เสร็จแล้ว เราทาเกลือ
นี่คือหน้าปอ
โรยเกลือไปนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ทาให้ทั่วตัวปลาเลย อันนี้ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง แม่จะโรยหน่อย มัน เมื่อกี้แม่เบลเกือบเนี่ย อันนี้ก็คือปลาที่ทาเกลือเสร็จแล้วพร้อมที่จะเอาไปย่างได้ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งเตาไฟกันเพื่อเตรียมตัวย่างปลานะคะโอ้
แม่จ๋า
จ้ามาหนูหยิบถ่านใส่เลยลูก
กึง กึง
ไทยเห็นน้องเลยนะตูน
กึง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 
หนูเรียงถ่านลงเลยลูกมือดูมือดิดูมือใบดิไหนเอาถ่านวางแล้วดูมือ <laughs> ให้คุณผู้ชมดูดิ <laughs> พ่อก่อนเดี๋ยวแม่จ๋าเดี๋ยวแม่จ๋า
แม่นั่นมันจะแม่
เดี๋ยวแม่จ๋าวางนี่ก่อนเดี๋ยวพอจุดไฟเสร็จเดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนนะ
ใครขาดไหนเหรอ
เดี๋ยวเราให้ใส่ถ่านเพิ่ม <laughs> แม่ก็ไม่ได้จุดนานแล้วด้วยตายจะได้ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ
โอ้โห อันนี้ดูแลผู้ปกครองด้วยนะคะ ให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เด็กๆอย่าเพิ่งทำนะคะ น้องไบร์ทพัดลูก พัดดิจะติดไหมเนี่ยเราเนี่ย
อย่าว่าใส่หน้าพี่เลย
ฟืนไฟเด็กๆต้องระวังนะคะให้ผู้ปกครองเป็น
ทำให้นะคะ
อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ มาเดี๋ยวแม่พัดตรงนี้นะลูกนะ สีจะติดไหมเนี่ยแม่เบล พี่ตูน stop เลยแค่นี้แหละ ในที่สุดไฟของเราก็ติดแล้วเด็กๆเอาตะแกรงวางเลยลูก ร้อนเปล่าร้อนเปล่าระวังนะลูกนะ
ทำเลยค่ะ
สำเร็จแล้วพี่ตูนเอาปลาวางเลยลูก ไหวไหมลูก
เป็นยังไงเหรอแม่ มือเจ็บนะคะแม่ มาเดี๋ยวโดนชีพ
ระวังนะลูกระวังโดนคีบนะช่วยกันช่วยกัน
ฝั่งโน้นน่ะไหมแล้ว
ระวังร้อนด้วยนะลูกไอความร้อนมันจะเริ่มขึ้นมาร้อนเปล่าร้อนเปล่า มาเดี๋ยวแม่ช่วยแม่ช่วย ตืดโอ้ โยนปลาลงไปในเตาเลยกลัวร้อนเราเอาครีมคีบลูก เอาครีมมาช่วย คีบให้มันเข้าที่ โอ้ยช่วยกันใหญ่เลย ร้อนไหมลูก เดี๋ยวเราจะย่างไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน
แม่ ปากเขย
เล่นปากมัน <laughs> ให้ทายนี่ปลาอะไร รู้จักเปล่า
วนิน
อ้าว พี่ตูนเก่ง
อ้าร้อน
น้องไบร์ทรู้ป่ะลูกว่าเป็นปลานิล
ดู
ระวังนะลูกเตามันร้อน
หน้าอยู่เป็น
เด็กๆห้ามมาติดไฟเล่นโดยลำพังเด็ดขาดเลยนะ
อุ้ย
ปลาของพวกเราก็สุกแล้วนะคะ พร้อมรับประทาน งั้นเดี๋ยวพวกเราไปรับประทานปลากันก่อน พวกเราปิดคลิปลาท่านผู้ชมแล้วนะคะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหูด้วยนะคะ บ๊ายบาย